ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกับรายการเพื่อนโสดโปรดจีบ อันนี้คือแบบ EP ที่ 22 แล้วก็เจอแบม
เออ
แบมคือแบบเพื่อนตั้งแต่เซนโยนะทุกคนตั้งแต่มัธยมดิวนานมากเหมือนกัน คือดิวนานเวอร์ๆกว่าจะได้เจอ
อืม
เราจะมาเข้า part แรกนะคะ Get to know จะถามว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อแบมนะคะใช่
อายุเท่าไหร่ แบมอายุ
ปีนี้อายุเพิ่งจะ 25 ปลายใช่
เพิ่ง 25 ไปไม่กี่วันมานี้
อืม
แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่
ตอนนี้เหรอตอนนี้ก็ทำงานแล้วก็อยู่บริษัทที่หนึ่ง
ในกรุงเทพ
ใช่เป็นบริษัทใช่เกี่ยวกับเป็นเรื่องโรงแรมเป็น account แบบ management ประมาณนั้นอืม
อยากแอบรู้แบบมีแผนจะไปเมืองนอกอะไรอย่างงี้ปะหรือว่าอยู่ไทยยาวๆช่วงนี้
ตอนนี้อยู่ไทยยังไม่มี plan ใช่ใช่ใช่
ยังไม่มีจะไปลงไปเรียนอะไร เออก็คือ
ถ้าเรียนก็อาจจะเป็นพาร์ทไทม์เดี๋ยวดูก่อนยัง่ไม่มั่นใจใช่
อาโอเค โอเค ต่อไป part สองนะคะ Go Deeper จะถามว่าโสดมานานแค่ไหน
โอ้เหมือนพลอยแหละโสดตลอด <chuckles>
โสดก็คือ
ไม่มีไม่มีใช
ยังไม่เคยมีแฟน แล้วมีค่นคุยบ้างไหม
ก็มีบ้างใช่
เยอะไหมไม่ค่อยแน่เลยแบมเออ
ไม่ค่อยไม่ค่อยอืม
แล้วจริงๆสเปคเป็นยังไง ชอบคนแบบไหน
จริงๆ สเปคเหรอชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเออเราชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเหมือนกับแบบสามารถที่จะแบบพาเราไปในทางที่ดีขึ้นได้เอออะไรประมาณนั้น
ก็คือชอบคนที่โตกว่า หรือแบบถ้าเกิดคน
ใช่เออชอบคนโตกว่า
เด็กกว่าอายุแบบแต่มีความเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยได้ไหม
เออจริงๆเรา prefer คนอายุเยอะกว่าใช่
อายุคนเยอะกว่า แล้วถ้าเท่ากัน
เท่ากันก็โอเค
เอาเข้ากันโอเค
อืม
แล้วมีอะไรอีกสมมุติแบบสเปคหน้าตรงหน้าตา
จริงๆชอบไม่มีก็ไม่ได้มีแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคอะไรแบบเนี้ยก็แบบรู้สึกว่าใช่ก็คือแบบใช่เลยแต่จริงๆชอบแบบสไตล์แบบตี๋หน่อยอะไรแบบนี้ใช่
หรือไม่มี ก็คือชอบขาวตี๋มากกว่าแบบคมเข้ม
เออชอบตี๋มากกว่าเออ
ก็เกาหลี
ได้เออประมาณนั้นเลย
เออ มี reference ไหมแบบมีดาราที่ชอบหรืออะไรไหมหรือแบบ ไม่ขนาดนั้นไม่มี
อ๋อ จริงๆก็มีนะฉันชอบพี่หมากปริญน่ะ
หมากปริญเดี๋ยวแปะให้อุ้ยทุกคนก็ชอบ
<chuckles> ใช่ไหม
ชอบแล้วมีแบบ green flag red flag ไหมแบบ ที่แบบนิสัยก็ได้หรือว่าข้อดีของข้อดีบางข้อที่แบบถ้ามีคนนึงเป็นอย่างเงี้ยแบบชอบ
ก็คงเหมือนเดิมมัน green flag ก็คืออยากได้ความเป็นผู้ใหญ่กว่าที่แบบเออสามารถเป็นผู้นำได้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบมีความคิดที่แบบเฮ้ยโตแบบ
เออ เป็นผู้นำ
beyond แล้วก็แบบ
เออแบบไม่งี่เง่า
เออมี logic ที่ดีอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบติดครอบครัวอะไรพวกเนี้ยเราไม่ค่อยแบบ
อืม ต้องการคนเข้าใจต้องการคนมีประสบการณ์ชีวิต
ใช่เราเออเราเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ spend เวลาแบบได้อาจจะให้น้อยได้แบบไม่ได้ต้องการแบบเวลาแบบที่เรา prefer ว่าเราต้องให้ตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ยเออใช่
เออ อืม เออแล้วอะ red flag มีแบบสิ่งใดที่ไม่ชอบแบบนิสัยบางอย่างแบบบางคนไม่ชอบคนสูบบุหรี่ไม่ชอบคนเที่ยวกลางคืนหรืออะไรเงี้ย
อืม อ๋อเออเราเป็นคนไม่เที่ยวกลางคืนใช่ก็อาจจะแบบ
แล้วแบบถ้าแฟนเที่ยวได้ไหมหรือแบบก็ไม่ได้ชอบมาก
ก็ปล่อยเราไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นถ้าเกิดว่ายูแบบ
อ่า
prefer แบบไหนก็ปล่อยไปเลยอะไรแบบเนี้ยคือเราไม่ค่อยแบบเราเป็นสายแบบคือก็คือแบบชีวิตเขามี part ชีวิตของเขาเนาะเราก็มีชีวิตของเราซึ่งแบบเรารู้สึกว่า
อ่า
ก็คือทุกคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองแต่ว่าเราก็สามารถรู้ว่าจุดไหนที่แบบ
อยู่ด้วยกันได
ได้ใช่ๆประมาณนั้นอืม
้ เข้าใจ แต่ไม่แล้วมีไหมแบบ red flag แบบเมื่อกี้ของพลอยอะไรวะที่แบบบางอย่างที่ไม่ชอบ
จริงๆเราไม่ชอบคนสูบบุหรี่อะไรแบบเนี้ยหรือคนที่แบบว่าจะเป็นไปกับแบบ
อ่า
เอออาจจะแบบสูบบุหรี่อะไรพวกเนี้ย
อุ บายมุขอบายมุข <chuckles> เออเข้าใจเข้าใจแบบ
เออใช่ประมาณนั้นมากกว่าคือเราค่อนข้างเป็นคนแบบ simple มากๆอะไรแบบเนี้ย
อ่า ชอบกู๊ดบอยเหมือนกันชอบแบบคนดีแน่นอน
อ๋อแน่นอนใช่เออเราไม่ได้ prefer bad boy
เฮ้ยบางคนชอบ bad boy ไง ฉันก็ไม่ได้มองใครเอาไม่อะไรอ่ะโอเคอ่ะแล้วส่วนตัวแบบแบมมีนิสัยอะไรยังไงข้อดีข้อเสีย
เออ จริงๆเหรอเราค่อนข้างที่จะถ้าข้อดีเหรอ
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีได้ไหมเราค่อนข้างคิดว่าเราเป็นคนพูดตรงมากๆถ้ามีอะไรที่เราไม่พอใจเลยพวกเนี้ยคือเราแบบตรง straight forward ไปเลยเราจะไม่เก็บไว้เว้ยว่าแบบเฮ้ยมานั่งแบบว่าเอองี่เง่าข้ามคืนอะไรแบบเนี้ยคือถ้าเกิดแบบจะต้องเจอเราคุยตรงๆแน่ว่าตรงเนี้ยเราไม่ชอบมากๆอะไรแบบเนี้ยอืม
ดี ดีก็คือไม่งี่เง่า คิดว่าดีมากเอาจริงเพราะว่าแบบพอโตขึ้น
ใช่
communication เป็นสิ่งสำคัญ
ใช
มันจะแบบมาโอ๊ะแอะโอ๊ะแอะไม่ได้แล้ว
่ ประมาณนั้นเลยแต่ว่า
อ่ะแล้วมีข้อเสียไหม
ข้อเสียเหรอก็ในขณะที่พูดตรงเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเราก็พูดเยอะดูเหมือนน่าจะเรียบร้อยแต่จริงๆไม่ใช่ก็คือเป็นคนพูดเยอะ
<chuckles> แบมพูดเก่งแบมน่ารัก
ใช่เราเป็นคนพูดเยอะอะไรแบบนี้ต้องอดทนกับเราพอสมควรเหมือนกัน
น่ารักอ่ะเออ ไม่ต้องอดทนมันก็เป็นข้อดีไงมันก็แบบเป็น character ของแบม
อืม อืม
อ่ะงั้นเราจะไปหาต่อไปเลยไหมที่เราต้องเบิกตัวช่วยต่อไปจะเป็น one minute hard sell ได้ให้เพื่อนมาขาย โอเค
เชิญค่ะ
ใครอยากมาขายบ้างอยากไหม
พร้อม อันนี้ขายได้เลย
ขายแบมเดี๋ยวพิมจะจับเวลา1 นาทีใครจะเริ่ม
เดี๋ยวมิน
ฉันเริ่มก่อนฉันเริ่มก่อนเดี๋ยวฉันคิดไม่ออก
โอเคใบเตยเริ่มก่อนก็ได้
พลอยเข้ามาใบเตยอ่ะหนึ่ง
ไปไปเข้ามา
สองสามมินมินไป
ไม่ใบเตยก่อน
แบมเป็นคนที่ตัวสูงแล้วก็หุ่นดีมาตั้งแต่เด็กเลยคือเหมือนกินแล้วก็ไม่อ้วนแบบเป็นคนที่สมส่วนมากแล้วก็หน้าสวยตั้งแต่ตอนเรียนวงเล็บตอนเรียนมัธยมเขาไม่ให้แต่งหน้าแล้วคือแบมแบบหน้าสวยเรียวผอมแล้วก็เป็นคนแบบมีความโกโก้นิดนึงก็จะดูเป็นผู้หญิงขี้เล่นน่ารัก
เออ จริงถ้าถึงแม้ว่าจะดูโก้แต่ว่าคือในมุมของการทำงานแบมทำงานเก่งมากคือทุกคนเห็นถึงความสามารถและความพยายามคือ แบมทำอยู่ในบริษัทชั้นนำอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบมเป็นคนที่แต่งตัวเก่ง เป็นคน taste ดี เป็นแบบ fashionista คือแบบถ้าสมมติใครควงแบมก็คือไม่ต้องอายใคร กูก็ลูกพญานาหมื่นอย่างนี้เลย
เฮ้ยเอาพลอยพลอย
เอ้ย แบมเป็นคนที่เป็นแบมมากๆ <laughs> คือแบม เป็นคนที่นิสัยโอเคแบบว่ารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแบมเป็นคนที่น่ารักนิสัยดีสวยอยู่แล้วมีความเป็นผู้นำเคยเป็นรองหัวหน้าห้องหัวหน้า
define แบม
เอ
ห้อง
เออ
เออ
อ
คู่กับฉัน
แล้วแบบ
สั่งได้ทุกคน
ใช่ เราแบบว่าเป็นคนที่ช่วยชอบช่วยเหลือเพื่อนอะไรมากแต่ว่าแบบ handle นาง with care นะเพราะนางแบบเป็นคนที่ใส่มีความแบบเป็นตัวของตัวเองแล้วก็รักตัวเองมากๆฉะนั้นคนที่เข้ามาอยู่ต้องแบบต้องมีพร้อมเพื่อที่จะ
อ่า
handle แบมนะคะ
เป็น1 นาทีที่ดีมากอะจริงอันเนี้ยคือดีที่สุดที่ฉันเคยถ่ายมาแล้ว ทุกคนเหมือน
ใช่
ท่องอยู่หน้ากระจกที่บ้านก่อนเข้านอนทุกวัน
ตั้งใจเพราะว่า
น่ารักโอ้
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ย ฉันไม่ได้ขายเลยแต่ว่าแบมอ่ะคืออุ๊ยขอโทษอย่างที่ทุกคนได้เห็นคือแบมน่ารักแบบ เป็นคนเป็นมิตรเข้ากับคนง่ายไม่มีพิษภัยแล้วก็แบบไว้ใจได้พึ่งพาได้มีอนาคต
ใช่ ใช่ จริง
อันนี้คือเรื่องจริง
ได้ไปก็คือแบบอันนี้คือแม่ของลูกเท่านั้น
ใช
จริง่
ครอบครัวน่ารักด้วยลืมบอก
แม่เป็นคนรักครอบครัว
ใช
ใช่
รักสัตว์รัก่เด็ก
ใช
แล้วคือสมมติมี
โอ้ โห
่
ลูกด้วยกันมั่นใจได้เลยว่ายังไงลูกก็สูง
ใช่หุ่นด
ไม่ต้องกินนมเปลือง
ี
ไม่ต้อง ก็คือ
ผิวดูผิวดูงานผิว
ดูผิวนึกว่า Photoshop อันนี้ของจริงแบม Official
ผิวดีจริงๆค่ะแบบเหมือนอาบด้วยแบบพิเทรา
ใช
อ่
่
อันนี้เป็น EP แรกที่ขายแบบเวลาไม่พอด้วย
ขายตั้งใจ
ปกติคนจะคิดไม่ทันแต่อันนี้คือแบบข้อดีมันล้น
แบมเขิน
จร
มือ
ไหม
ิงค่ะ
แบมแบบ
ขอบคุณทุกคนมากมาก
แบมบิด แบมจะร้องไห้แล้ว
ไม่เคยมีใครขายฉันเยอะขนาดนี้
รีบนะคะใครที่จะเข้ามาก็รีบเข้ามาเลย
โปรด
จร
นะ
โทรที่
ิง
ไม่งั้นจะเสียดาย
09
อันนี้นะคะ IG
ไปตลอดเลย ขึ้นเลย
แปะ ขึ้น
ความวุ่นวายที่ไม่ได้มาด้วยโชคแต่มาด้วยการเลือกเพื่อนไม่ดีแล้ว การมีเพื่อนน่ารัก
เขาบอกว่าเราจะดึงดูดคนคล้ายๆกันเข้ามาหากัน
เฮ้ยใช่
เออ
พลอยเมื่อยไหมพลอยมานั่งไหม
เราได้เราออกกำลังกาย
อะไรทุกคนคิดว่าเมื่อกี้มันครบยังเป็น1 นาทีที่แบบ ถูกต้องหรือยังหรือมีอะไรที่แบบขาดตกบกพร่องไปที่ต้องเสริม
หรือแบมคิดว่าแบมควรเสริมอะไรหรือเปล่า
จริงแบบมีอะไรที่แบบเพื่อนพูดไม่ครบแต่เป็น
อยากจะฝากอะไรไว้
อยาก
ข้อดี
ทิ้งท้าย
จะแบบเฮ้ยจริงๆเรา
ทำไมโยนมาให้ฉันนะ ให้ฉันขายตัวเองส่งท้าย
ก็มีอะไรตรงนี้นะที่แบบเพื่อนยังไม่ได้พูดออกไป
ที่เพื่อนยังมองไม่เห็นหรือแบบลืม
ครบหมดแล้วครบหมดแล้ว
พอละ
หมดแล้ว
สู้ดิวะไอ้หญิง <laughs> งั้นแบมอยากให้แบบเพื่อนติดต่ออะไรไปทางไหนแบบจะแปะวาร์ปเลยไหม
โอ้เธอให้ฉันมาออกขนาดนี้
แปะวาร์ปได้ที่
ต้องแปะตรงไหน แปะตรงนี้เหรออะ
ตรงนี้ เก่งมาก
ติดต่อน้องไปได้หรือถ้าเกิดเป็นเพื่อนทีมหรือรู้จักใครสักคนเราก็ติดต่อผ่านเพื่อนของเพื่อนได้เดี๋ยวทุกค่นจะช่วยกันไลค์แชร์คลิปนี้ไปให้ไกลที่สุด
ใช
ทุกคนจะได้ต้องรู้จักแบม
สุดน่านน้ำทุกคนจะรู้จัก
จะได้เป็นคนแรกที่ติด
อา
เดี๋ยวจะแชร์ทุกช่องทาง
โซเอาเร็วที่สุด
อัจฉริยาทานลำลึกกูเก่งมาก
เก่งจริง
ทุกคนต้องรู้จักแบมประเทศไทยต้องก้าวไปด้วยเพราะแบม น่ารัก
อันนี้ครบทุกคนยัง
ฮะก็ถ่ายแบมกับพลอยแล้วโอเคบ๊ายบายทุกคนรักนะ Thanks for watching.